ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีพี่น้องๆผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็ค่ะ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะ เฮาค่ะเตมาถ่อมด้วยเงาไล่เกี่ยวกับรองการซึกอีกนึงค่ะนะการซึกการซื้อเป็นฮือเป็นหาในค่ะเนาะค่ะออนตั้งสุดแต่ก็เฮาค่ะเตมาถ่อม ลองในอีกนึงค่ะเนาะลองซึก ลองซึกเจ้าคือในค่ะนะเป็นจึงหือมีจึงหืออันว่านั่นนะคะ ออค่ะในก็ไหว้เสฮบอบกันเย้ากอในซึกย่างหนังกันตื้อสืบเป็นปางตึกกันนะคะว่า เป้ซำว่าจุ้มซึกย่างสี่จุ้มค่ะเนาะคบอบโอกัน คบอบโอกันตกลงกันไว้ว่าซึกย่างหนังกันอย่าให้เลยปึดยื้อกันในเสตาก็ในเลือนทนที่เจ็ดในค่ะคมตุ่มเจอจัดย่าง เค เอ็น ยู และตับไปแลนดิน พี จี เอฟ อันอยู่ฝ่ายใต้ซึกมานั่นยังตึกสืบเป็นปางตึกกันอยู่ว่าไหนค่ะ วันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด สื่อข่าวเอราวดีต้องถามภูมิปนพรตับจุ่มหนึ่งคมตุ่มเจอจัดย่างตับซึกปลดปล่อยเจอจัดย่าง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เสออกข่าวไว้หนังไหนปโตจ้อโจมินผู้นำในตับจุ่มหนึ่ง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ลาตีสื่อข่าวว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดย่ำกลางคืน สิบโมงสามสิบมินิเลยเป็นปังตึกกันตั้งจุ้ม พี จี เอฟ หมายตับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่คิมวานโกงตานจีฝ่ายห้องเว้งผาอ่านในเย้า เจ้าหานจ้อติ่นวิน ออนโฮจุ้ม พี จี เอฟ ป้าตั้งก้าสองลำเสียวและ ลูกตั้ง กำมะมองเคินกว่าตั้งวานโกงตานจีแหลเลยเป็นปังตึกกันตั้งตับจุ้มหนึ่ง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เก็บกำหนึ่งฝ่าย เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ใจลายซึกมุดปึดยื้อแล พี จี เอฟ เขามาเจ็บหาวแห้งสองก่อเส ไล่ถอยออกกว่าในปืนตีนั่นนะคะ เกี่ยวกับเลยลองในสีในเจ้าหาน จอตินวินฝ่าย พี จี เอฟ ลาดว่า จ้อมหนังไหลหับรายงานแต่เขาอยู่ดีไกลๆเสปืดยื้อฝ่ายเฮา อ่ำใจปางตึกใหญ่ลงฝ่ายเฮาหมาเจ็บนั่นก็อำมานแม่นในยาว สืบลาเทียงวาในวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดย่ำกลางในเจ้า สองโมงค่ะเนาะนั่นก็ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เอาหมากลงแลกองอ่อนปึดยื้อใส่เฮิรนผู้ก้อนตับ พี จี เอฟ เจ้าหันขินหมองวินในเจเวงปิวลินเมืองมอนว่าจังหนังไหน ย้อนลองปึดยื้อปองในเสียวแลเฮิรนผู้ก้อนตับ พี จี เอฟ ไลลู่เหลียวกว่ากำพองตัวผู้ก้อนตับแลก้นในเฮิรนแต่อำมีลองมาเจ็บสังในออ ลอง พี จี เอฟ เก่าใน เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ กว่าปึดยื้อเฮิรนผู้กวนตับในฝ่าย เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ซ้ำตุ้มตอบลาดว่าอำไลห้าผู้ข่าวว่า เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ กว่าปึดยื้อเฮิรนผู้กวนตับ พี จี เอฟ นะคะอันเลยเป็นปังตึกกันปอกในก็ย้อนเปอร์ พี จี เอฟ เขาตรงหนึ่งเข้ามาในนาทีกุ้มกำ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และจังเลยปึดยื้อเก็ดแคโตก้วยในอยู่ เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เดือนธันวาคม ปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นผู้อ่อนโหจุ่มย่างสี่จุ่มค่ะเนาะอันเป็นโฮมตุมเจอจัดย่าง เค เอ็น ยู ของเสียงงำเย็นย่าง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ พี ซี ตับจุ่มย่างเผิกตับซึกค่ะเนาะย้อนนำค่ะตับซึกย่างเผิกปองพรปังติเมอร์โคเลซี ดี เค บี เอ และตับไปแลนดิน พี จี เอฟ ฮบทบอบโอกันติงเงาจึง เค เอ็น ยู นางเฮอซึกย่างหนังกันป้อเตอำไลมีลองปึดยื้อกันในเย้า ซึกย่างสี่จุ่มค่ะยามตกลงกันไว้ว่าซึกย่างหนังกันป้อมีลองอำปองใจกันมา อย่าให้ไลเอาเอ็นแห้งซึกเสเกลีดปึดยื้อกันแลเอาไล่กัดเย็นเสอุบโอเกลิดกันกว่าในเย้า ไว้นั่นแคนกันแคนกันเทียงหลายวันก้อยเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนจุนนั้นตับจุ่ม ไฮ เค เอ็น ยู ตั้ง พี จี เอฟ ขึ้นเป็นปางตึกกันแทงอำย่อมหาปอกในอ๋อ ไว้ซึ่งมายึดอำนาจจึงเมืองมาในคมตุ่มเจอจัดย่าง ตับซึกปลดปล่อยเจอจัดย่าง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และตับไปแลนลิ้น ค่ะเนาะตับไปแลนลิ้น พี จี เอฟ ใกล้ๆเป็นปางตึกกันที่ในเมืองย่างและเมืองมอนเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมเนี่ยค่ะนะพี่น้องเฮาค่ะหาบถอมยาวเป็นไว้เจ้าหือพองค่ะ อ่าย่างก็มีหลายตับเหมือนกันเลยค่ะเนาะอ๋อค่ะลูกดินในเสกำในเฮาค่ะเตมาถ่อมด้วยแทงลองในอีกนึงค่ะเอาในกอยเป็นเกี่ยวเลยลองปางตึกก้วยหนังเก่าข้าวได้ ก้นปลายเพศในเจเวงมินตัดค่ะไหลฮับตั้งจอยเทียมดี ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะว่า เมื่อวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะ ฝ่ายจอยเทียมก้นปลายเพศจะจึงลมฟ้าออกลิกปืนเผาลาดกว่าว่าในวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในอยู่ที่จุ้ม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เสียวและเดจอยเทียมโคของตาใจตื้อในตอนเหตุกลางตั้งเป็นโควิด สิบเก้า โฮมป้าตั้งพากลางขนอสุดผ้าห่มเครื่องใจตื้อตาหงมือแลเครื่องใจตื้อตาเตไลแห้งทาดเจ้าในปั่นก้นเมืองเจออันปลายเพในเวงมินตาดเมืองช้าง ตาหลังเฮิรนก้นหนึ่งเหงโหนับก้นหาเหงอันไลปลายเพไว้นั่นนะคะอ๋อ โลดกาอันต่อต่างโคกของจอยเทียมจุ้ม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นั่นคอดแผวไว้ติเวงมินตัดเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นยาวแล เนาะแต่เอาวันที่ยี่สิบในเสียวและเตใจข้าวยามหนึ่งวงตาลงจอยเถียมก้นปลายเพเนี่ยค่ะ ในหลีกปืนเผาจุ่ม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นั่นยังลัดป้าว่าตาให้ป้อไลฮับโหไลลองข้องขำก้นเมืองปื้นตีเจอนั่นก็เตโคบทบป้าก้นในปอกในหวานผู้อ่อนโหฝ่ายศาสนาและโตแต้นอันเกี่ยวข้องเจอนั่นนะคะเอาโตแต้นอันเกี่ยวข้องไว้อยู่นั่นเสโคของอันจอยแถมเจอนั่นก็หนังเฮอป้อเตเพียวตีในมือก้นอันโหลตั้งจอยแถมเต้ๆนั่นเตกับสืบตีจุ่มอันยุ่มใจไล่เส จังจอยแถมกว่าวันนะคะ ก้นในปื้นตีลาดว่าตีเว้งมินตัดใจเมืองช้างในแต่ใจเมือหางเหลินโทนที่สี่นั่นมากค่ะเนาะย้อนปังตึกในแกกลางของเสียซึกมานแลตับแกดแขก้นเมืองช้าง ซี ดี เอฟ เฮ็ดให้ก้นเมือง หมื่นปลายเนาะไล่ปล่อยพาแปดเฮิรนเยเสียวและกว่าหาอองตีหลอดเพไหนค่ะป่นมาอ่ำไปหึงสังในกออยู่ที่จุ่มจาจึงลงฟ้าเสลาดกว่าว่าแต่เอาในวันที่แต่เอาวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดตับซึกมานยึดอำนาจมายาวนั่นแหน่ก้นเมืองคมตุ่มอันและเป็ดเฮิรนเยเสียวและปลายเพในไหนมีอยู่ สองแสนสองหมื่น ปลายเนี่ยค่ะ ในนั้นค่ะนะใน สองหมื่น ปลายนั่นกำปันนำในอำไปจางปอขึ้นเฮิรนเนี่ยค่ะ อยู่ที่ผู้คานปาก ผู้คานปากผู้นำในหลงจากจึงลงฟ้าลัดกว่าเมื่อวันที่สิบหก เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นว่าอยู่ตีจุ่มจาจึงลงฟ้าโคมป้าจุ่มอ้อยหลีหลายๆจุ่มไล่อ่อนกันเข้าใจหางแห่นไว้หนังหือป้อเตจอยเทียมไลโคของใจตื้อแลเครื่องกำเกียมตาเตเฮกังเจอแมงตั้งเป็นปั่นก้นเมืองโฮมตุ้มหมอกสามล้านปลายอันมีอยู่อันมีอยู่โตตั้งเมืองโฮมตุ้มนั่นว่าไหนค่ะ อ๋อค่ะอันนี้ก็เตเลยว่าเป็นข่าวเงาลีตอนต่อก้นปลายเพไหนค่ะเนาะเตเลยว่าฝ่ายจอยเทียมก้นปลายเพค่ะเนาะจะจึงลงฟ้าเนี่ยก็ฮอดถึงไว้ที่เวงมินตาดยาวในเนาะเปิดตาเตจอยเทียมก้นปลายเพในอันทบตั้งอย่าเผิดไว้อยู่พ้องยามมือเหลียวในว่าจังหนังไหนไหนค่ะอ๋อ อ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะพี่น้องค่ะฮับถอมยาวในตอนไหลดีอ่ำป้ออาแจงเลี้ยงเลียสังสิงหาเนี่ยก็ต้องถามมาปันไลอยู่ในค่ะเนาะต้องถามมาไลค่ะใครปันตั้งหันถึงจึงหือก็เตรียมมาไลอยู่ในค่ะเนาะยินจมกูก็ค่ะเอาย้อนให้อยู่ในกินหวานและรอดเพกันกูก็เสกำค่ะ ไม่สงค่ะ